สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่101แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถทำมาหากินค้าขายนะคะ กระบะแคปราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vigo Prerunner Smart Cab 2.5e นะคะ ปี 2013 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 389,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทา3เส้นนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8146 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะสวยๆมาให้เลยนะคะยางปี 2018 แม็กขอบ 16 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2018 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณลูกค้ามือจับจะได้เป็นสีเบจนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสีก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะผ้าสีเบจนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ หุ้มด้วยเบาะหนังแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีเทานะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีเทาตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานอีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิมพ์ไปเอากุญแจมาให้ดูก่อนนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นี่กุญแจอยู่หน้ารถนี้เลยนะคะ นี่ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ เรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คุณลูกค้าขึ้นก่อน สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ ช่องใส่ของมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วย นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ นั่งสบายด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็น เบาะหนังสีเบจนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีแดง นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนี่เขามีช่องใส่ของมาให้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกระบะแคปเปิดข้างยกสูงคันนี้นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะลูกค้าช่องข้างๆนะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ มีสาย belt นะคะคุณลูกค้าแล้วก็มียางนี่ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกลูกค้าสังเกตได้ นะคะ ไม่เสื่อมสภาพด้วยนะ คุณลูกค้านี่ยางต่างๆ รอยเม็ดอาร์ซิงต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้ไฟเบรกดวงที่3มือจับแบบโครเมียมนะคะ เป็นตัว E นะคะ ได้เป็นวีโก้แชมป์นะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ คุณลูกค้า กระบะแคปยกสูงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถทำมาหากินค้าขายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Prerunner Smart Cab 2.5e นะคะ ปี 2013 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 379,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องใหม่ของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ